สวนกุหลาบวิทยาลัย
อย่างแรกเลยก็ต้องชื่นชมน้องๆนะครับที่วันนี้เล่นตามรูปแบบที่ซ้อมนะครับ แล้วก็ตั้งใจเล่นในทุกนาทีครับ ถือว่าทำได้ดีมากครับวันนี้
ก็วันนี้เป็นเกมที่ดีครับ เพื่อนๆช่วยกันเล่นเต็มที่ครับ ได้ประตูไวด้วยครับเลยเล่นง่ายขึ้นยิงเข้าไม่ได้เก่งครับ ต้องช่วยกันเล่นดีกว่า
สวัสดีครับ ผมนายชาครินทร์นึกขาวครับชื่อเล่นชื่อคิมครับ รู้สึกดีใจครับที่เพื่อนๆทำประตูกันได้ครับ ค่อนข้างทำกันได้ดีครับ เป็นปีที่สองครับ ปีแรกเล่นให้กับโรงเรียนกาญจนาครับแล้วปีที่สองมาเล่นให้สวนกุหลาบมันมันมันเด็ดที่เอวครับ
ดีใจครับที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับ ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ลงเล่นรายการเจ็ดสีนะครับ
ก็เพื่อนๆเล่นกันเต็มที่ครับ ช่วยกันเล่นดีครับ เตรียมทีมไว้ให้ดีครับ จะได้สู้กันสนุกครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยเล่นนะครับ ยิงกันมันยิงกันเยอะครับได้แฮตทริกทั้งสองคน เราจะตั้งใจซ้อมเพื่อเตรียมตัวรอบต่อไปครับก็จะยิงให้มากกว่าเดิมครับพวกเรา สิบหก ปีครับไม่หมูนะครับ
ในวันนี้ถึงแม้ชนะนะครับ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดทั้งแมตช์แข่งนะครับ ก็อาจจะต้องไปพัฒนาแล้วก็เตรียมตัวมาเพิ่มเติมอีกครับ เพื่อเก็บทุกรายละเอียดที่เราจะเอาไปชนะทีมที่จะเจอต่อไปครับ ขอให้เล่นอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็มีน้ำใจนักกีฬาด้วยกันนะครับ ในการแข่งขันบอลกีฬาเจ็ดสีนะครับ
ขอบคุณพี่ๆศิษย์เก่าที่มาเชียร์ครับแล้วขอให้มาเชียร์แมตช์หน้าด้วยครับพวกผมจะทำให้เต็มที่ครับ